เอาละครับ ผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ ผมชื่อวัดชาย โอเค ผมจะให้เพื่อนผมพูดอะไรสักนิดนิดหน่อยหน่อยตอนลงคลิปนะ เพื่อนพูดหล่อๆหน่อยดิ <laughs> อีสอง พูดอะไรให้มันจริงๆแจ๋วๆกว่านี้นะฮะ เฟซ <sighs> หมด ปัญญาเลยกูโอ้ยยังไม่ได้กดเลย the fuck โอเคนะฮะ เฟซผมนะฮะ ก็ชื่ออะไรประมาณนี้ นะ ทุกคนคงจะรู้ ว่าผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิป แต่ตอนนี้ผมจะไม่ นะฮะ แต่ว่า intro ผม ดันเสือกไม่ปรับเพลงนี้ The fuck แล้วกูก็จะปรับเพลงไหน นะฮะ เนี่ยเป็นเพลงนี้ฮะ
ติดไว้นะ
โอเคนะฮะ ก็เพลงนี้ผมก็จะลงใน intro ไม่รู้ว่ามันทำยังไงนะฮะ แต่ผมก็จะทำทดสอบทำไปเรื่อยๆนะฮะ เราจะมาฟังเสียงของเพื่อนผมนะฮะ ว่าเพื่อนผมมันพูดเสียงหล่อหรือเปล่า ถ้าใครชอบก็สามารถ ไปหาค้นหาเฟซเขาได้เลยนะฮะ เฟซเขาชื่ออะไรประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูอะไรแป๊บ นี่ฮะ เฟซเพื่อนผมอะ แหมหล่อมากฮะ คนนี้นะฮะ นี่ฮะ เลิฟฟักเนี่ย เลิฟฟักฟุกฟักอะไรเนี่ย เลิฟฟึบนะฮะ เลิฟฟุก นะฮะ พ่อแม่อยู่ประเทศลาวนะฮะ จีจีที่ลาวนะฮะ โอเคนะฮะ ก็สามารถมาเพิ่มเขาได้เลยนะฮะ นี่ฮะ หน้าตาเขาก็อะไรประมาณนี้นะฮะ หน้าตาอาจจะไม่หล่อไม่เท่นะฮะ แต่ก็สาวติดตึมฮะ อะไรประมาณนั้นนะฮะ โอเค มีเพื่อนอยู่ประมาณ 1,000 กว่าคนนะฮะ แหม อีเหี้ย กูยังไม่ถึง 1,000 คนเลย โอเค นะฮะ ผมจะให้เพื่อนผมพูดอะไรกล่าวเกี่ยวกับอะไรกับ เพื่อนผมนะฮะ เพื่อนผมว่าพูดที่ครับ ฮัลโหล ฮัลโหล หน่อยดิเพื่อน พูดอะไรหน่อยดิเพื่อน มึงไม่พูดอะไรเลย the fuck
เล่นเกมอยู่ครับ
พูดถึงเกมโปเกมอนโกฮะ ผมก็ยังไม่ได้โหลดนะฮะ ถ้าผมจะโหลด
เกมโปเกมอนโกตอน
ถ้าผมจะโหลดนะ โอ้โห the fuck มากฮะ บอกคำเดียว แล้วก็ผมเคยดูคนอื่นเล่นแล้วนะฮะ ว่ามันผมไม่รู้ว่ามันเดินยังไงฮะ ช่วยกรุณาบอกผมด้วยนะฮะ โอเค
มึงก็เดินไปเดินมาแค่นี้โซ
นะฮะ จบคลิปเพียงเท่านี้เพื่อนกูไม่พูดอะไรมากนะฮะ ลาก่อนฮะ บ๊ายบาย
ขอทำ มึงไม่เคยเล่นโปเกมอนโกจริง
จริง
มึงก็แค่เอาตัวมึงเองอะเดินไปเดินมามันก็จะเดินไปตาม
เอาเงี้ย เฮ้ยจิตเค
เหมือน GPS อะ
มีอย่างนั้นด้วยเหรอ
เออ
เออสุดยอด
แล้ว ก็จะมีเกมหนึ่ง เป็นเกมแบบยิงปืนอะ